ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีทุกคนนะครับ พบกับเรือสำเภาโชคลาภนะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับขาตั้งนะ นี่ขาตั้งก็จะมาวางไว้แบบนี้นะครับนี่ เป็นตัวที่ พยุงเรือนะครับนะ เวลาที่เราโชว์นะครับจะเป็นงานโชว์นะครับไม่เกี่ยวกับ ในเรื่องของความสมจริงของเรือนะครับ ในของจริงของเรือนั้นจะเป็นตอหม้อนะครับ จะเป็นตอหม้อที่เขา ทำเอาไว้นะครับ ในคลองนะครับ พอเราเขาทำเรือเสร็จนะครับ เขาก็จะ ในอดีตนะครับ เขาก็จะปล่อยน้ำนะปล่อยน้ำลงมานะครับ เพื่อที่จะให้เรือนั้นลอยจากตอหม้อนะครับ พอลอยจากตอหม้อเสร็จปุ๊บเขาก็นำเรือนะครับ ออกสู่ท้องทะเลได้เลยนะครับ อาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ทีนี้ มาถึง ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการวาง ราโทนะครับ ราโทก็คือในส่วนของตัวที่เราจะมาวางทับนะครับ ในเส้นนะ ในส่วนของเส้น กระดานเรือนะครับเนี่ยเราจะสังเกตเห็นนะครับเนี่ยนะ หนึ่งนะครับก็คือปิด หรือเชื่อมนะครับหรือ นะครับเป็นตัวประสานนะครับของ แคมเรือนะครับ กับพื้นเรือแล้วก็กระดานข้างเรือนะครับ ให้ เขาติดกันนะครับก็คือจะติดแบบนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ในส่วนของตรงนี้นะครับ งานเขาจะไม่ละเอียดนะครับเนี่ยจะสังเกตเห็นได้นะครับว่าเขาจะมีรอย ให้เห็นนะครับเนี่ยนะเห็นไหมครับเนี่ยนะเขาจะมีรอยเห็นทีนี้พอเราจะมาใส่ราโทปุ๊บงานก็จะสวยขึ้นมาทันที นะครับ ในส่วนของราโทนะครับราโทตรงนี้ เขาจะวางไปตามพื้นของเรือนะครับ ก็จะให้สังเกตเห็นก่อนนะครับว่าก่อนที่จะวางราโทนั้นนะครับ เรือนะ ยังไม่มีหน้าตาเท่าไหร่นะพอเราใส่ราโทลงไปนะครับนะนี่ เป็นยังไง เรือก็จะมีมิติ ขึ้นมาทันทีเลยนะครับนะ ตรงนี้ใช้ไม้3 คูณ 2 มิลนะครับ ความกว้างของไม้ก็คือ3 มิลนะครับ ความหนาของ ไม้เนี่ยจะอยู่ที่2 มิลนะครับ วิธีการง่ายๆนะครับ ติด เวลาการติดนะเราเล็งนะนี่เดี๋ยว ขอกลับฝั่งนะครับ เนี่ยเล็งตรงนี้นะ ไม้ ตรงสันของไม้นะครับ บางทีเรา เลื่อยมานะครับ หรือเขาเรียกว่าผ่าไม้มานะ ตรงนี้ไม้เขาจะมีร่องนะครับ ให้เราดูนะ ให้เราดูตรงนี้นะเนี่ย นะครับเนี่ยตรง มือที่ผมชี้นะครับ พยายามอย่าให้มีร่องหรือตามดนะถ้าเกิดมีให้เรากลับหรือพลิกนะครับเนี่ย ดูนะเขา ก็จะมีถ้าไม่มีก็ใส่เลยนะครับนี่ นะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ยนะเนี่ย มันมีโอกาสนะครับมันมีโอกาสที่จะมีความผิดพลาดได้นะครับเนี่ยนี่เราก็พลิกนะครับหรือกลับนะกลับฝั่งลงมานะ มาอยู่ด้านในทีนี้ก็จะไม่เห็นแล้วนะครับ ก็จะเป็นการบังงานนะไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ ทีนี้ก็ทำการติดนะ เราก็เริ่มจาก ตรงกลางก่อนนะครับ ค่อยๆไล่ไปนะ ชึบ ไล่ไปให้ตลอดนะครับให้จนถึงโขน ข้างหน้าและโขนข้างหลังนะครับโขนหน้าและโขนหลังนะ ตรงนี้ระวังให้ดีๆนะครับอย่า พยายามล็อกเอาไว้นะใช้นิ้วเนี่ยนะครับล็อก เอาไว้นะครับอย่าให้เขาหลุด นะครับถ้าหลุดมานะ กาวนะครับจะ กระเด็นเข้าตาของเราเลยนะครับตรงนี้อันตราย พอสมควรนะครับพยายามกด ไว้ก่อนนะ เวลาจะปล่อยก็ค่อยๆปล่อยนะครับ ถ้าเกิดนะเคยผมก็เคยนะครับ ปล่อยแบบนี้เลยเนี่ย ปึ้งเนี่ย เหมือนยิงลูกโทษเลยนะครับยังไงก็เข้าตาเลย นะอันตรายนะ ครับเนี่ย พยายามหาทิศทางนะครับ หาทิศทางหาตำแหน่งนี่ไงหลุดแล้วนะปึ๊ดนะระวังต้องระวังกันด้วยนะครับ เอาให้ตลอดเลยนะครับเอาให้ตลอดเอาให้จอดเลยนะ เขาก็จะโค้งๆนะครับเนี่ยเห็นไหมเขาก็จะโค้งๆไปตาม ส่วนของหัวเรือและท้ายเรือนะครับตามพื้นเรือไปนะ ไม่แน่ใจว่า ทุกคนถึง ตรงไหนกันแล้วนะครับมาถึงการวางราโทแล้วนี่ เป็นอะไรที่แบบ เริ่มง่ายมากแล้วนะครับนะ ขอบอกได้เลยนะครับ พอทีนี้พอเราวางราโทเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราจะ ทำการวางกงหลอกนะครับ วางกงหลอกแล้วก็ ทำปากระวางนะหรือจะทำ กระทงเหินหรืออะไรหลายๆอย่างนะครับทำได้ง่ายแล้วนะครับทีนี้ นะครับ ทาบไปก่อนนะ ทาบไปก่อน ตรงนี้นะให้ระวังนะครับ ให้ระวังในเส้นที่สองเนี่ยนะครับ ในเส้นที่สองนี้ให้ระวังนะเราจะไปติด เราจะไปติดไปเลยนะครับถ้าติดไปเลยเนี่ยปุ๊บเนี่ยเห็นไหม เนี่ย นะ ข้างหน้านะครับเนี่ยตัวนี้เขาจะดันนะเขาจะดันเอาไว้ให้เราตัดก่อน นะ ตัวนี้ต้องตัดก่อนตัดทิ้งก่อนนะ ทาบดูนะครับ เดิมนะ เล็งดูก่อนนะครับไล่ดูไม้ก่อนนะ ไล่ดูไม้ดีๆนะครับว่า เราควรจะเอาฝั่งไหนนะครับใส่ กดนะครับพยายามกด อย่างที่บอกนะระวังนะระวังไม้เขาจะดีด ครับไม้เขาจะดีดออกมาแล้วเดี๋ยวมันจะเข้าตานะครับ ตำแหน่งนี้ต้องระวังให้ดีๆนะ พอมาถึงตรงนี้นะครับนี่เราดูนะตรงราโทซ้ายกับขวานะครับ ให้เขานะให้เขาใกล้เคียงกันนะครับ หรือเท่ากันเลยก็ได้ยิ่งดีนะครับ กดนะครับกดพยายามกด ไล่มานะ ไล่มาให้ ถึงนะครับ ค่อยๆกดนะครับอย่ากดเยอะอย่าหยอดยาวนะค่อยๆหยอด ค่อยๆหยอดมาสั้นๆมานะครับไล่มาเรื่อยๆ มีมิตินะครับ มีมิติขึ้นมาทันทีเลยนะครับถ้าเราใส่ราโทนะครับ ตัวราโทตัวนี้นะก็จะเป็นตัวที่อย่างที่บอกนะครับจะเป็นตัวที่คอยยึด กระดานนะครับ ให้ติดกับพื้นเรือนะพื้นเรือก็คือตัวนี้นะครับกระดานข้างเรือให้ติดกับพื้นเรือแล้วก็ติดกับแคมเรือนะ ยึดทั้ง3ส่วนนะให้เขานั้นได้เข้ากันนะครับ ก็ อย่างที่บอกนะครับแล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งก็คือตัวบังอายนะตัวปิดในส่วนของที่เรา ทำงานแล้ว ไม่สวยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับตรงนี้ สำคัญเลยนะครับเวลาที่เรือนะเข้าฝั่งนะหรือในจังหวะที่เรือนั้นเขาเทียบท่านะครับ จะเป็นตัวกันชนนะครับจะเป็นตัว ที่ กันนะกันชนเวลาที่เรือจะ มากระแทกกับตลิ่งนะหรือท่าเรือนะครับเนี่ยนะเขาจะชน ตรงกันชนตรงนี้ก่อนนะครับเป็นตัวราโทก่อนนะ จะไม่ชนไอตัวตรงนี้นะเนี่ย นะครับเนี่ย คือตลิ่งเขาจะทำแบบนี้นะ นั่นแหละครับคือ หัวใจ ใหญ่ๆของราโทนะครับ พอเป็นอันเสร็จแล้วนะเนี่ยเป็นหน้าตาก็เป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้ เรามา ต่อกันเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ กงหลอกนะกงหลอกนะครับกงหลอกเนี่ย เห็นไหมครับตำแหน่งกงของเรานะ ตำแหน่งกงของเราที่เราเจาะลูกประสักมานะครับ ก็เราก็ติ๊กนะ ติ๊กไว้เลยนะครับว่า เขาอยู่ ตำแหน่งไหนนะครับ ซ้ายและขวานะครับ โอเค ทีนี้ เราก็จะใช้ไม้นะครับ ตรง ในส่วนของลำนี้นะครับ ก็จะใช้เป็นไม้2 มิลนะครับ คูณ2 มิลนะ เราก็จะติด ลงไปแบบนี้แหละนะครับ ติดลงไปเลยนะนี่ แต่ผมตัดผมขออนุญาตตัดก่อนดีกว่า ประมาณกี่มิลเนี่ย ประมาณตรงนี้นะครับ ใช้วิธีการกดใบมีดนะครับ แล้วก็ หมุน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 ไปนะครับ ก็เขาก็จะขาดแล้วนะครับ พอในถึงในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็ขออนุญาตใช้แหนบนะ ดูความเล็กของชิ้นงานนะครับ นี่แหละนะถึงได้บอกว่า ต้องทำขาตั้งก่อนนะครับ ติดลงไปเลยนะ ชึบ ขัดก่อนนะครับ ขัดก่อน ขัดให้เขาเรียบๆนะครับ ตัวนี้นะครับกงหลอกตัวนี้ก็ จะมีหน้าที่ประคองนะครับ ประคองแคมเรือไม่ให้แคมเรือนั้น เข้ามาข้างด้านในนะครับ หลุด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  ซับกาวซับกาวนะครับ ถ้ากาว เราไหลเกินแล้วก็ซับนะซับแบบนี้นะ ไม้นะครับ ไม้ควรจะมี ถ้าเกิดว่าเราตัดนะครับเนี่ยตัดแล้ว สูงนะสูงไม่พอแคมเรือนะเรา จะต้อง ตัดใหม่นะครับตัวนี้จะต้อง สูง พอดีนะครับพอดีกับแคมเรือนะครับไม่ต่ำกว่านะ เดี๋ยวในตัวที่สูง กว่านั้นเดี๋ยวเรามาตัดใหม่นะครับ เดี๋ยว เมื่อกี้ผมตัดสั้นไปหน่อยนึงนะ ก็ กะว่าจะใส่ข้างๆก่อนนะให้ข้างๆเต็ม ตรงกลางก่อนนะครับตรงกลางให้เต็มก่อนแล้ว หัวท้ายเนี่ยมันจะมีประมาณ 4-5 อันนะครับ ก็จะต้องยาวนิดนึงหรือไม่ก็ต้องเทียบไปนะครับเทียบทีละอันทีละอันไป นะ ควรจะมีนะแบบนี้ติดเอาไว้นะครับ หรือกระดาษแข็งก็ได้นะครับเวลาที่เราหยอดกาวแบบเนี้ยนะ แล้ว กาวเขาเยิ้มนะครับเยิ้มออกนะ เราก็จะทำการซับเลยนะครับ อย่างเงี้ย ที่แคมเขาสูงขึ้นแล้วนะครับ เราจะต้องทำการ แบบว่า ตัดนะอันต่ออัน หมุนไม่ทันอันนี้ ฉีกเลย ไม่เอาฉีกแล้วเดี๋ยว ก็อย่างที่บอกนะครับว่า ในตัวของกงหลอกนั้นนะครับจะเป็นตัวประคองนะ เป็นตัวประคอง ไม่ให้นะครับ ราโทเขา รับน้ำหนักเขาล้มมาหาเรือนะครับ ช่วงนี้ ปลายฝนต้นหนาวแล้วนะครับก็ อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ ผมก็ พยายามรักษาสุขภาพนะครับก็ให้ทุกคนรักษาสุขภาพของตัวเองนะครับหมั่น ออกกำลังกายนะครับ แล้วก็หาสมุนไพรนะครับ กินบ้างนะแบบ ผวยอะไรนะ ดอกแคนะครับ สำคัญเลยแกงส้มดอกแคนะช่วงนี้ต้องหามากินเลยนะครับ ร่างกายเราจะได้ปรับ นะปรับธาตุให้ เข้ากับปลายฝนต้นหนาวนะครับ ตรงนี้ติ๊กไหมได้ติ๊กไหมอ๋อตรงนี้ เกือบมองไม่เห็นนะติ๊กอยู่แต่เกือบมองไม่เห็น อีกฝั่งหนึ่งนะ เดี๋ยวพอเราใส่เสร็จนะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการขัดนะแต่ว่า ขออนุญาตยังไม่ขัดนะครับ รอให้กาวเขาแห้งสนิทสนิทก่อนนะครับเพราะว่า ตัวนี้ ต้องรอให้กาวสนิทจริงๆนะครับแล้วเราค่อยขัดถ้าไม่งั้นเดี๋ยวหลุดนะหลุดแล้วต้องมาหยอดใหม่อีกนะ รอให้แห้งๆเลยดีกว่า เดี๋ยวขัดพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ค่อยขัด วันนี้ติด ให้เสร็จก่อน อีกใจเดียวนะครับ ก็ งานก็จะเสร็จแล้วนะครับ กับเรือฉลอมขนาด32 เซนนะครับ ขัดนะครับเนี่ยเวลาเราตัดนะเขาจะมีติ่งเล็กๆนะตรงเนี้ยมันจะหนุนนะ ขัดออก โอเค เสร็จแล้วนะครับนี่เป็นไง เสร็จแล้วนะครับนะเดี๋ยวให้ดูนะ เป็นไง นี่นะครับ ใส่ราโทแล้วขาตั้ง ติด นะนี่เป็นไง โอ้โหลอยลอยลอยเห็นไหมเนี่ยลอย ตรงเนี้ยนะเนี่ยโอ้โห ลอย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  มันหนุนไงเห็นไหมครับเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับว่า ถ้าไม่ได้ขัดนะครับเขาจะลอยหรือหนุนไงเห็นไหม นะ เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ เนี่ยตรงเนี้ย นี่ สงสัยจะ ตอนใส่ไม่ได้กดนะครับ จะต้องกดเขาลงไปด้วยนะ นี่ฮะ พวกนี้นะครับที่ลอยๆมาอย่างนี้ต้องตัดนะต้องขัดให้หมดนะครับ เราถ้าสูงอย่างนี้นะก็ให้ แนะนำนะครับให้ใช้ครีมตัดเลยนะ แต่ว่าเวลาที่ตัดจะต้องระวังนะครับอย่าให้ไม้เขาช้ำนะ เรามาลองตัดดูก่อน เนี่ยไม้เขาจะช้ำแบบนี้นะเนี่ย อันตรายนะอันตรายแต่ลอง ดูสักอัน โอเค ตัดได้ เอียงตาม แคมเรือนะครับ เอาเดี๋ยวขัดเลยนะขัดให้ดูเลยเผื่อใครจะ ไปต่อใน วันนี้นะครับ แล้วพรุ่งนี้เรามา ทำตรงนี้พร้อมกันนะครับนะ นี่นะขัด อย่าให้โดน ไอ้นี่นะ อย่าให้โดนแคมเรือนะครับพยายามขัดอย่าให้โดนแคมเรือ ขัดอย่างนี้แหละนะครับ ขัดให้เขา slope นะให้ เขา slope ลงแบบนี้นะนี่ นี่เรามอง ให้เขา slope ลงอย่างนี้นะครับ หาเหลี่ยมขัด ไม่เข้าไม่เข้าเดี๋ยวขอเปลี่ยน อันนี้ยังใหม่อยู่ นะ ขัดให้เขา slope ลงนะครับแล้วเขาจะสวย มองเห็นกันหรือเปล่าไม่รู้นะ สูงสูงใช่ไหม ตัดเลย นี่เป็นไง โหดวันนี้โหด จะเห็นได้ว่าผมนะเอานิ้วนะครับนิ้วเนี่ยมาลองนะ ไม่ให้เขากินแคมเรือนะครับนะ ถ้าเกิดหลบนิ้วนี้ไปนะโอกาสที่เขาจะกินแคมเรือมีนะครับ ต้องหาเทคนิคนะครับต้องหาเทคนิคเฉพาะตัวให้ได้ โอเค เป็นไง นะ ขัดตรงนี้หน่อย เป็นไง โอ้โห เสร็จแล้วนะครับ นะ มีมิติขึ้นมาทันทีเลยนะ ในส่วนของเรือฉลอมนะ ขนาด 32 เซนติเมตรนะครับ เป็นงานจำลองนะ โอเค โอเค ก็ขอฝากนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ ทุกคนที่จะมาเรียนเรือฉลอมไปพร้อมกันนะครับ มาหัดต่อเรือฉลอมไปพร้อมกันนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะ เรือสำเภานะครับ ก็สามารถโทรมาได้ที่ 063 นะครับ 368 6833 หรือจะเป็นไลน์ ID ที่รัดเดอร์นะครับ RAWTDR วันนี้ขอขอบคุณทุกคนมากครับผม สวัสดีครับ